เรามีดีที่อยากให้เห็นเรา อกจะสดับ เมื่อเราขยับ โลกจะสดับ เมื่อเราบรรเลง เรามีดีที่อยากให้เห็นเราแสดงทุกอย่างให้ชมจะบรรเลงให้ก้องไปไกลจะโชว์เพลงไทยให้เขานิยม นี่คือตัวเรานี่คือชีวิตนี่คือภาษานี่คือสมบัติที่ทรงคุณค่า ไม่เคยหยุดยั้งไม่เคยยอมแพ้กับกาลเวลา เพื่อยังคงอยู่ในวันข้างหน้า
เพราะเราไม่อยากให้หายไปไทยโชว์
คุณลุงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณลุงครับผมถามเนี่ยครับว่ารู้จักวงดนตรีวงของอัมพวาชื่อดังไหมครับ
มีครับ ชื่ออะไรที่ที่คุณรู้อ่ะ
เออชื่อวงสจุฬาลักษณ์ครับ
อ๋อรู้จักรู้จักรู้จักดีครับ
เหรอครับ แล้วเขาอยู่แถวไหนอะครับ
ก็อยู่ที่ตรงวัดจุฬานั่นแหละครับ
เหรอครับคุณลุงครับช่วยพาผมได้ไหมครับ
แต่วันนี้เขามางานบวช ที่นะ
อ๋อ เหรอครับ
ครับแต่เขากลับไปยังไม่รู้นะ
เอ๊ะ ได้ยินเสียงแว่วๆนะครับเสียงแตรวงหรือเปล่าครับคุณลุง
นี่นะใช่ใช่ใช่
อ๋อเหรอครับงั้นเดี๋ยวผมลองไปดูนะครับจะได้ตามเขาเลย
ครับครับ
เอ๊ครับ ใช่แตรวงสจุฬาลักษณ์หรือเปล่า ใช่แน่ๆเลยครับเนี่ย ไปเลยอย่างเงี้ย พี่ไปด้วยครับ ใช่วงสจุฬาลักษณ์หรือเปล่าครับใช่ครับแล้วไปไหนกันเนี่ยครับ
ไปแห่นาค
โอ้ยผมไปด้วย
ก็รวมวงได้ตอนที่คุณพ่อ ไปหัดแตรวงมาจากอาจารย์ท่านหนึ่ง คืออาจารย์อนุชัวรุณนะครับ และท่านก็ได้ได้เลิกจากวงของอาจารย์อนุมาแล้วท่านก็มาฝึก เด็กๆในหมู่บ้านก็เป็นลูกหลานนะฮะ ลูกหลานของท่านเองนะอยู่ในละแวกนี้ ท่านก็ฝึกมาจน เด็กพวกนี้มีความสามารถก็ฝึกแล้วก็ต่อเพลงกันจน สามารถรับงานแล้วก็ออกงานกันมา
เรื่องราวของแตรวงชาวบ้านเนี่ยมีมาตั้ง ร้อยห้าสิบกว่าปีแล้ว นายทหารอังกฤษท่านหนึ่งชื่อร้อยเอกน็อกนะฮะน็อกชื่อเต็มเดี๋ยวต้องต้องหาอีกครั้งหนึ่ง เป็นคนนำแตรวงเข้ามาในประเทศไทยพศสองพันสามร้อยเก้าสิบห้านะฮะ ในสมัย แผ่นดินของพระพุทธเจ้าหลวงเราเนี่ยนะครับ แล้วนำเข้ามาเนี่ยให้ให้ให้ นักดนตรีในวงดุริยางค์เราซึ่งส่วนใหญ่จะเล่นปี่พาทย์ จะเล่นวงในวงปี่พาทย์หลวงในวงวงทหารเนี่ยนะฮะก็ให้หัดเล่นแตรวง แล้วเพลงเพลงที่ นำเข้ามาเล่นเป็นเพลงม้าเพลงแรกคือเพลง God Save the Queen เนี่ยครับ เอามาสอนให้นักดนตรีไทยได้เล่นกันทีนี้นักดนตรีไทยเนี่ย ความเป็นนักดนตรีไทยเนี่ยเมื่อเล่นเครื่องดนตรีสากลแล้วสิ่งหนึ่งที่ติดมาคือเขาเป็นนักดนตรีระนาดเนี่ยเขาก็เอาแตรวงคือเครื่องดนตรีฝรั่งนะ มาเล่นเพลงไทย ซึ่งมีหลากหลายจะเป็นเพลงตับเพลงเถาหรือเพลงแห่โดยเฉพาะเพลงแห่เนี่ยเอามาประยุกต์ให้กับเข้ากับวัฒนธรรมไทยเพราะว่าเครื่องดนตรีฝรั่งนี่สะดวกในการถือในการที่จะโยกย้ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นทรัมเป็ตเป็นคลาริเนตเป็นแซกโซโฟนหรือเป็นยูโฟเนียมบาริโทนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันถือง่ายเครื่องดนตรีไทยพวกวงระนาดเนี่ยมันเคลื่อนย้ายลำบากก็เอามาใช้แห่ในงาน บวชนาคงานโกนโกนจุกหรือว่างานศพงานประโคมต่างๆเนี่ยจะสะดวกและที่สำคัญเนี่ย ยกมาแล้วเนี่ย เอาความเป็นไทยสู่สากลโดยที่ไม่รู้ตัวอันนี้ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของบรรพบุรุษไทยเราที่ทำมาเป็นร้อยๆปีแล้ว ที่ยกระดับความเป็นไทยขึ้นสู่สากล โดยที่เราไม่รู้กันเลยนะครับไม่ทราบกันเลยครับ
ครูคะเอ่อแตรวงนี่มีความเป็นมาเริ่มมายังไงคะ
คือเมื่อสมัยผมเป็นเด็กๆจำได้ว่าสมัยนั้น เมื่อมีโรงหนังจะฉายเนี่ยมันเป็นหนังจีน นะไม่พ้นโอลิจูแซ่สุเล้งนะที่เป็นพระเอกไม่เอกหรือก็มาปล่อยแฉงเข้าควงกันนั่นแหละ แต่ต้องมีแตรวงมาเป่าบรรเลงเพื่อเรียกคนให้ชาวบ้านแถวนั้นมาดูว่าคืนนี้มีหนังฉายแน่นะมาดูกันได้เพราะมีแตรวง แตรวงก็มาแตรวงไม่ใช่วงใหญ่วงเล็กๆอาจจะมีทรัมเป็ตแค่คันทำโบนแค่คันมียูโฟเนียมมีเบสแค่คันมีกลองมี แฉใหญ่ ตีมาโหมลงหน้าโรง ก็จะบรรเลงเพลงไปเรื่อยทั้งเพลงไทยไม่ว่า ขึ้นกระทบฝั่งว่าอะไรต่ออะไรเพลงไทยที่ได้กันมาเนี่ยโดยมากผู้ที่จะเป่าแตรวงพวกนี้ โดยมากมาจากทหาร สมัยก่อนเรามีกองเรือไม่ใช่กองเรือรวบรวมแตรวงทหารบกรักษาพระองค์ นะแตรวงรักษาพระองค์รอพันสามนี่หรือแตรวงทหารเรือ นะก็พวกนี้เมื่อว่างราชการ ไม่มีงานก็มาเป่าแตรวงตามโรงหนังเพื่อเข้าเข้าไปถึงโรงหนังแล้วก็ จะไปตั้งวงที่ริมซ้ายมือของจอภาพยนตร์ข้างล่างมีที่ข้างล่าง ก็จะ ตีเป็นไม้ระแนงอย่างเงี้ยหน้าจั่วเงี้ยตั้งบนโต๊ะยาวสำหรับเอาโน้ตวาง ให้แตรวงเนี่ยดูให้พวกแกดูทั้งนี้แต่กองใหญ่เนี่ยต้องอยู่ทางหน้า ข้างหน้านี้ เพื่อดูหนังเวลาต่อยกัน จะได้ทำเพลงเชิดถูก ฉาบก็ต้องอยู่ตรงข้ามกับกองใหญ่ตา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 ถึงถึงถึงอะไรเนี่ย เด็กก็ขึ้นไปต่อยกระหนังด้วยบนเวที อันนี้เราเรียกแตรวงหน้าโรงหนัง มีทุกโรง ในกรุงเทพเนี่ยพอตอนหลังเมื่อหลังจากโรงหนังต้องโคกที่เปลี่ยนชื่อเป็นโรงหนังไทยทันสมัยเป็นโรงหนังสิงคโปร์คือเฉลิมบุรีเป็นโรงหนังฮ่องกงฮ่องกง ศรีเวียงเป็นโรงหนัง อะไรอะ ตรงโคกก็เปลี่ยนเป็นวอร์เวย์โรงหนังน้ำแชก็เปลี่ยนเป็นเท็กซัสโรงหนังต่างๆก็เปลี่ยนชื่อเป็นชื่อเมืองต่างๆเมื่อหมดยุคนี้แล้ว ก็สร้างสะพานพุทธยอดฟ้าในปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เศษเหล็กเศษอะไรที่เหลือเมื่อพวกปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้าเหลือถึงเจ็ดสิบหก พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดก็มีพระราชดำริว่าน่าจะเอาเศษเหล็กพวกนี้มาสร้างโรงหนังทันสมัยสักโรงหนึ่งเถอะที่เริ่มต้นด้วยศาลาเฉลิมกรุง ซึ่งมีเครื่องทำความเย็นแอเรียหนึ่งร้อยห้าสิบตันเป็นโรงแรกในประเทศสยามที่มีเครื่องเลย แตรวงก็หายไป จากในยุคของแตรวงจากโรงหนังมาแล้วจะพ่อหากินชายเปลือย ก็มี การแห่บวชนาคจะทอดกฐินจะโกนผมไฟจะแห่บวชนกอะไรก็ใช้แตรวงนี่ละ แต่แตรวงหน้าโรงหนังแล้วเนี่ยเอามาแห่เดินแห่แต่จะจะมาปั๊ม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 จ่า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 เชิงเชิงอะไร ทุกที่ขายบวชนาคก็ต้อง
บวชนาคนี่ถ้าไม่มีแต่ มันจะ ไม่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 สนุกสนานนะเพราะว่ามันจะสนุกตรงที่นางรำ
ชอบไปรำไปกับเขาไปเต้นกับเขาอะเวลามีงานบวชมีงานสงกรานต์หรือว่าไปแห่อะไรวะถ้าคนรู้จักก็จะไปกันเนี่ยเป่าแกมันเพลงเขามัน
เป็น ถ้าเป็นงานบวชนี่จะเป็นเพลงที่จะใช้ก็จะเป็นเพลงช่วงแห่ก็จะเป็นเพลง เป็นลูกทุ่ง เป็นสตริงมั่งปนมั่งแบบว่าจะมีเพลงไทยเดิมที่ เป็นเพลงหัวนำก็จะคือว่าเป็นพวกกาวพวกคลื่นกระทบฝั่งกาวตะลุงอะไรพวกนี้ มันก็ทำนองไม้ย่องอะไรพวกนี้ แต่เราจะไม่ค่อยรับงานศพส่วนมากจะไปช่วยกันเพราะว่าอยู่ในหมู่แตรวงเนี่ย เราจะรู้จักกันหลายวงพอวงโน้นเสียญาติวงโน้นเสียญาติวงนี้เสียก็จะไปรวมบางทีแต่สี่สิบห้าสิบคันนะไปร่วมกันเป่า ในงานศพ
อ๋อสอนจุฬาลักษณ์เหรอพี่เยี่ยมสุดๆเลย
โอ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย